โรงเรียนบ้านหนองบกโนนสวาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธร เขตหนึ่ง นำเสนอโควิด สิบเก้า กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา จากสถานการณ์มหันตภัยร้าย เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปทั่วโลก ทางโรงเรียนบ้านหนองบกโนนสวาท ได้มีมาตรการการป้องกันการติดเชื้อภายในโรงเรียน โดยเริ่มจากคณะครูร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ประชุมปรึกษาหารือ แนวทางป้องกัน โดยให้นักการภารโรงฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในและภายนอกรถรับส่งนักเรียน ก่อนรับนักเรียนและหลังส่งนักเรียน มีมาตรการให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตั้งแต่ขึ้นรถรับส่งนักเรียน และตลอดเวลาที่อยู่ในบริเวณโรงเรียน ตรวจคัดกรองนักเรียน หน้าประตูโรงเรียน มีการวัดอุณหภูมิ ล้างเชื้อที่เท้า ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และติดแถบสีที่แขนเสื้อของนักเรียนทุกคน เพื่อให้แสดงเห็นว่านักเรียนได้รับการตรวจคัดกรอง เบื้องต้นก่อนเข้ามาในบริเวณโรงเรียน จัดพื้นที่ส่วนรวมใหม่ตามมาตรการการรักษาระยะห่าง หรือ Social Distancing ทุกกิจกรรมต้องมีระยะห่าง อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เคารพธงชาติ ยืนห่างกัน สอง เมตร จัดห้องเรียนไม่เกิน ยี่สิบ คน มีการเว้นที่นั่งในโรงอาหาร ใช้แก้วน้ำ ถาดอาหาร ช้อนส้อมส่วนตัว เพื่อลดการสัมผัสรวมกัน ส่วนนักเรียนปฐมวัยจะมีครูดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน
นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้มีการจัดการบริหารขยะในโรงเรียน เพื่อปลูกจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน โรงเรียนเข้าร่วมโครงการธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มีเป้าหมายเพื่อลดปริมาณขยะ และเสริมสร้างความรู้ในเรื่องการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง นำผลพลอยได้จากธนาคารขยะ มาตั้งเป็นกองทุนฌาปนกิจศพ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนภายในโรงเรียน และโรงเรียนยังได้เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวอย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ โรงเรียนบ้านหนองบกโนนสวาท บริหารจัดการขยะในโรงเรียนโดยใช้หลัก สาม อาร์ คือ
Reduce ล ลดการใช้ค่ะ
คือการลดขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น ทางโรงเรียนบ้านหนองบกโนนสวาทได้มีการรณรงค์ลดการใช้พลาสติก โดยจัดหาแก้วน้ำดื่มให้นักเรียนทุกคนเป็นของใช้ส่วนตัว และรณรงค์การรับประทานอาหารให้หมด
รียูส ใช้ซ้ำครับ
คือการใช้ซ้ำนำสิ่งของที่เหลือใช้กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ การนำกระดาษหน้าเดียวมาทำแผ่นงานนำเสนอ การนำสมุดที่เหลือใช้จากปีการศึกษาที่ผ่านมา มาคัดแยกปกสมุดและกระดาษขาวออกจากกัน ปกสมุดนำมาทำป๊อปอัพเพื่อจัดทำสื่อการเรียนการสอน ส่วนกระดาษขาวนำมาทำ mini paper เพื่อเพิ่มทักษะในการทำแบบฝึกหัด ฝึกซ้ำ ย้ำทวน
รีไซเคิล แปรรูปเพิ่มมูลค่าให้น่าใช้ค่ะ
คือการนำวัสดุไปผ่านกระบวนการแปรรูป โดยโรงเรียนจัดกิจกรรมปลูกกระเทียมในขวดพลาสติกไม่ใช้ดิน บูรณาการในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ศึกษาประโยชน์ของกระเทียม และบันทึกการเจริญเติบโตของพืช นอกจากนี้ทางโรงเรียนของเรามีการจัดการขยะอินทรีย์ คือนำเศษอาหารที่เหลือจากโครงการอาหารกลางวัน มาทำเป็นปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ และนำใบไม้จากบริเวณส่วนต่างๆของโรงเรียน มาทำเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อใส่แปลงผักเกษตรอินทรีย์ จะได้ผักที่ปลอดสารพิษ เพื่อจำหน่ายให้กับโครงการอาหารกลางวัน จำหน่ายให้ผู้ปกครองและชุมชน
ขอบคุณทุกท่านครับ ที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านหนองบกโนนสวาทของพวกเราครับ